สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมี Yamaha PSR S670 นะครับผมรุ่นนี้นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ครับไม่มีตำหนิครับใช้งานได้ปกติทุกปุ่มทุกฟังก์ชัน ตัวนี้นะครับเปลี่ยนจอใหม่ครับตัวนี้จอใหม่ครับเห็นไหมสีใสแจ๋วเลยครับเป็นจอใหม่ครับผมปรับสีแสงได้ตามต้องการครับผมจอใหม่ครับผม เพิ่งเปลี่ยนจอใหม่ไปนะครับผมตัวนี้จอรุ่นพวกนี้จอ ที่มากับตัวเครื่องนะครับจะเพี้ยนบ่อยอันนี้ผมก็เลยเปลี่ยนจอใหม่เรียบร้อยตรงรุ่นนะครับผมเปลี่ยนจอใหม่ รุ่นนี้นะครับเล่นจังหวะช่วยเล่นได้นะครับเปลี่ยนจังหวะช่วยเล่นมีจังหวะครบ ทุกจังหวะเป็นจังหวะ7แทร็คแล้วก็มีจังหวะช่วยเล่นอีก100จังหวะ นะครับ ในราคาที่ถูกกว่าที่อื่นนะครับผมเพราะว่าเปลี่ยนจอใหม่แล้วราคาก็ยังถูกกว่าที่อื่น ตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับขายราคานะครับ เปลี่ยนจอใหม่เรียบร้อยนะครับขายราคา 18,900 บาทพร้อมกระเป๋า ของที่อื่นก็ เป็นจอเก่าแต่ราคาจะแพงกว่านี้ครับผมของผมนะครับมีตัวนี้ครับมีจังหวะ7แทร็ค ครบทุกจังหวะ แล้วก็มีจังหวะช่วยเล่นอีก100จังหวะ ซึ่งจังหวะช่วยเล่น100จังหวะนี้ถ้าคิดเป็นเงินก็เพลงละ100บาทมันก็จะ100จังหวะก็คือเฉพาะเพลงจังหวะช่วยเล่นก็ 10,000 บาทนะครับผมแต่เราขายนะครับในราคาทั้ง เครื่องทั้งจังหวะเล่นสดทั้งจังหวะช่วยเล่น100จังหวะราคา 18,900 บาทครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมจะรีวิวให้ดูนะครับอันนี้เสียงแซมนะครับผมเสียงนะครับผมเสียงก็ อยู่ในนี้ครับนี่ Dr.A 25204เนี่ยจังหวะนะครับกลองก็มีให้เลือกอยู่หลายแบบ ทีนี้เสียงนะครับเสียงก็ เริ่มจากนะครับเยอะเลยครับผมนี่ เสียงพิณนะครับอันนี้เสียงพิณโป่ง เสียงดังไปนะครับ พิณโป่งนะครับพิณไฟฟ้า อันนี้เสียงแคนเสียง แคนนะครับผมเสียงแคน ตัวนี้ลงแซมได้ไม่เยอะครับถ้าเป็นคนอื่นก็จะลงได้น้อยแต่ของผมลงได้ทั้งหมดประมาณ 30-40 เสียงครับผม อันนี้เพียงโปงลาง มีเสียงรัวด้วย เสียงโปงลางนะครับต่อไปนะครับผม เสียงปีใต้ เสียงปีพุทธไทย เสียงปีปูไตนะครับต่อไปปีใต้ เสียงปีใต้ เสียงระนาดนะครับเสียงระนาด เสียงระนาดเป็นระนาดไม้นวมนะครับผม เสียงขลุ่ยไทย นะครับ เสียงขลุ่ยจีน เสียงออร์แกน D50 นะครับ X5D YC40 YC30 M คอก M1 ลงได้เยอะนะครับ นี่ก็เสียงร็อกออร์แกน นะ เสียง คอเดียน แซกอัลโต้ เสียงแซกหมอลำ เสียงแซกเทนเนอร์แซกหมอลำ เราก็จะลงเสียงแซมได้ทั้งหมดประมาณ3หน้าก็ประมาณเกือบ30ตัวนี้ลงเสียงแซมได้แค่30เมกะไบต์ครับแต่ผมจะลงได้เยอะครับผมทีนี้จังหวะนะครับส่วนจังหวะนั้นก็มีครบทุกจังหวะนะครับผมกด Expansion User แล้วก็จะมาที่ตัวนี้ครับจังหวะ นะครับ จังหวะนะครับ จังหวะครับผมเริ่มจากลงศูนย์นะครับผม ครับ จังหวะกีตาร์คอร์ด กีตาร์คอร์ดอย่างเดียว ครับ จังหวะ slow จังหวะ slow เอากีตาร์อย่างเดียวครับผม เปลี่ยน slow zone Double zone ไปจังหวะอื่นครับผมโบเลโล slow slow แบบเกากีตาร์ขึ้นมาครับผม slow เป็น slow zone โบเลโล เมโล จังหวะบอล จังหวะบอล มีครบทุกจังหวะครับ จังหวะบิกิน ผมเปิดจังหวะนะครับเพราะว่ามือหนึ่งผมจับโทรศัพท์บิกินนะครับ จังหวะอื่นครับผมใส่จังหวะอื่น นี่บิกินต่อไปก็รุมบ้า วรชา ออฟบีท จังหวะต่อไปครับผม ตะลุง ลำวงลำกลอน ลำวง เถิง จังหวะโมรีอีสาน จังหวะลมพัดพร้าว จังหวะลำกลอน จะมีลายพิณ จังหวะลำไทย เห็นไหม ใช่ไหมจะมีเสียงพิณเสียงแคนแบบ จังหวะลำคอนสวรรค์ ลำตังหวาย จะมีเสียงพิณเห็นไหม มีเสียงพิณนะครับ ต่อไปก็จังหวะลำสารวัน ดูนะครับจังหวะผมเปิดจังหวะนะครับ โซนอินเดีย Dance Remix จังหวะร็อก slow rock โซน สองไม้หรือหน้าทับลาว จังหวะแทงโก้ จังหวะแฮ จังหวะสกา จังหวะมาย่อง จังหวะมาย่องต่อไปนะครับ จังหวะลำวงลาว มาสลบของลาว สามชาชาชาครับ จังหวะสามชาก็มีหลายแบบครับผม หลายแบบสอง หลายแบบครับ ดูนะครับคอร์ดนะครับคอร์ดจับคอร์ดออกจะออกตามคอร์ดจับคอร์ด C C7 ดูเสียงคอร์ด นะ C7 C minor C major 7 เสียงจะออกตามคอร์ดที่จับครับผม เห็นไหม เห็นไหมเสียง C diminish C augmented นะครับ นี่คือ C augmented จะออกตามคอร์ดที่จับครับผมจับคอร์ดไหนจับคอร์ดไหนก็จะออกคอร์ดนั้นนะครับแต่บางคนก็จับคอร์ด C ก็ออก C แต่ของผมจับ C ออก C จับ C7 ก็ออก C7 จับ C major 7 ก็ออก C major 7 จำคอร์ดที่จับ เพราะว่าเราสร้างมา7ครบ7 track คอร์ดก็จะตรงตามคอร์ดที่จับนะครับผมสามช่าก็มีหลายแบบครับผมมีสามช่า1 สามช่า2 3ตอนนี้จังหวะลำเดินมีสามช่ากับลำเดินครับผม พอสามช่าพอลำเดินแล้วก็เปลี่ยน นะครับ จะมีจังหวะลงจังหวะแลนะครับมีครบไปหมด นะครับ จังหวะโซนของซันตาน่า นะครับ ดิสโก้ก็มีสองแบบ แบบมนเคนคาราบาว อีกแบบหนึ่ง นะ จังหวะหมอลำแบบที่หนึ่ง นะ เดี๋ยวเพลงก็จะเปลี่ยน หมอลำแบบที่สอง มีหลายแบบ จังหวะลำเพลิน ลายเพลินจะมีเสียงพิณประกอบด้วย แค่ลำเพลินแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง จะเร็วขึ้น ลำซิ่งนะครับพวกลำซิ่ง สามช่า ก็คือหมายความว่าจังหวะเล่นสดมีครบทุกจังหวะ ทีนี้ลองมาดูจังหวะช่วยเล่นครับจังหวะช่วยเล่นเราจะลงแฟลชได้นะครับผม ก็กดไปที่ตรงนี้นะครับกดแท็บเมนู เลื่อนไปที่ ครับตรงนี้นะครับตอนนี้มันจะเป็น user แล้วก็เลื่อนแท็บไปที่ USB 1ตรงนั้นก็มีจังหวะจะมีจังหวะช่วยเล่นมาเพียบครับผมเห็นไหม ครับจังหวะช่วยเล่นมาเริ่มจาก ตัวนี้ก็คือ บัวรักสีดำบัวลอย บัวตูมบัวบานชมทุ่งมาดูชมทุ่งครับผมชมทุ่งครับผม ชมทุ่งครับผม จังหวะช่วยเล่นครับจับคอร์ดเดียวครับ เสียงจังหวะอื่นครับจากทุ่งก็ไปที่ชวนน้องแต่งงานครับผมเอา ชวนน้องแต่งงาน A minor ดอกจานประหารใจมีเยอะครับทั้ง ดอกจานประหารใจ ดอกจานประหารใจ เพลงนะครับมีเยอะนะครับผม จังหวะช่วยเล่นมีเยอะแล้วครับจะไม่เล่นโชว์นะครับ ลิขสิทธิ์เยอะนะครับก็ต้องไปเล่นดูเองนะครับผมเยอะเลยครับผม อยู่นะครับ ดอกจานประหารใจ ดอกใจ แก้วเขากลับมาทำไมกลับมาทำไมนะครับ คอร์ด F คอร์ด กุหลาบแดง ฮักบ่าวเมียป่า ฮักสาวฟังล่ำ ห้อยคอยอดผู้รวย เพลงมีเยอะเลยครับผมอยู่ใน100 เพลงครับผมจังหวะช่วยเล่น จังหวะช่วยเล่นมีอยู่ประมาณ100 เพลงครับอยู่เนี้ย คนเก็บฟืนของแท้ของแท้ของแท้ตรงนี้ครับ ของแท้ คนเผาทาน ขออยู่คนเดียว ขออยู่ด้วยคน แต่ลายกินก็มีครับลายกิน เล่นลำเพลินได้เลยครับตัวนี้ ลืมรูดซิป ครับ หลวงพ่อคูณ มีมวลครับ Made in Thailand แม่ครัวจำเป็น มีเมียเด็ก ไม่อยากพกเมียมา เพลงเยอะเลยครับผม มีอยู่ประมาณ100เพลงครับเพลงจังหวะช่วยเล่นให้ไปหมดเลยครับผม รักสลายดอกฝ้ายบาน รักลิงโงรักสาวฟังล่ำ นะครับ รักเธอรักยายแล่ม ลำเต้ย รักข้ามโค้ง รัก โรเมียพี่เผลอมีหมดครับผมมีหมดเล่นได้สบายแล้วครับผม นะครับ สายเปย์สายใจเพลง สาวแลบ้านนามีครบครับผม นะ เต่างอยมีเยอะครับผม สวัสดีครับผม นี่ครับ ใจแรม สนใจทักมานะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่อง PSR-S670 จังหวะเล่นสดครบทุกจังหวะ แล้วก็จังหวะ ช่วยเล่นอีก100เพลง100จังหวะ เฉพาะจังหวะช่วยเล่น100เพลงก็ถ้าเพลงละ100บาทก็เป็นราคา 10,000 บาทแล้วก็แถมให้ฟรีนะครับผมพร้อมกระเป๋าพร้อมจัดส่งทั่วไทยออกไปออกงานได้เลยครับเพลงช่วยเล่น เป็นเพลงที่นิยมใช้ในปัจจุบันแล้วก็เป็นเพลง ที่ออกงานรำวงย้อนยุคได้เลยครับ 18,900 บาทจอก็เป็นจอใหม่นะครับผมนี่เป็นจอใหม่ด้วยนะครับราคาถูกกว่านี้หาไม่ได้นะครับ ที่อื่นก็ขายราคาเท่านี้แต่ว่าเขาไม่มีจังหวะช่วยเล่นแล้วก็เขาไม่ได้เปลี่ยนจอใหม่เหมือนของเราของเราเปลี่ยนจอใหม่นะครับ